สมัยหนึ่ง ณ พระเวรุวัน เมืองราชคฤห์ที่ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่พร้อมเหล่าภิกษุสาวกทั้งหลาย มีภิกษุรูปหนึ่ง นามว่าพระปิลินทวัชชะเถระ พระปิลินทวัชชะเดิมชื่อปิลินทะ เป็นบุตรของพราหมณ์ตระกูลวัชโคต เกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตครองเรือนทำให้ท่านตัดสินใจออกบวชเป็นปริพาชก เที่ยวแสวงหาสำนักอาจารย์ เพื่อศึกษาศิลปวิทยาขั้นสูง และได้ศึกษาวิชาจูระคันธาระที่แคว้นคันธาระ เป็นวิชาอิทธิปาฏิหาริย์ประเภทเหาะได้ ดำดินได้ และสามารถล่วงรู้ความรู้สึกนึกคิดจิตใจของผู้อื่นได้ มีประวัติว่ามาจากฤาษีคันธาระ ซึ่งเป็นผู้สร้างแคว้น บางทีเรียกว่าวิชาคันธารี ปิลินทปริพาชกเดินทางจากเมืองหนึ่งสู่อีกเมืองหนึ่ง เที่ยวแสดงฤทธิ์แสดงความสามารถแก่ประชาชนทั้งหลายไปยังเมืองต่างๆ จนมาถึงเมืองราชคฤห์แล้วความสามารถของตนก็เสื่อมไป ซึ่งทำให้เชื่อว่ามีผู้ที่สำเร็จมหาคันธาระอยู่ในอาณาเขตนั้น จึงสืบเสาะแสวงหาจนพบพระศาสดา และทราบว่าพระองค์มีวิชามหาคันธาระ จึงกราบทูลขอศึกษาเรียนวิชามหาคันธาระทำให้ปิลินทปริพาชกขอบวชและพยายามศึกษาตามที่พระบรมศาสดาประทานสอนให้ โดยให้ท่านพิจารณาพระกรรมฐานตามสมควร ไม่นานก็สำเร็จได้อภิญญาพร้อมอาสวัคยญาณ ท่านมีฤทธิ์อภิญญาอย่างยิ่ง พระปิลินทวัชชะเถระ ท่านเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์ปราศจากความโกรธ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ติดปากมานานหลายชาติ ทุกครั้งที่ท่านเรียกใคร ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ท่านมักจะใช้คำว่า คนถ่อยจงมา คนถ่อยจงไป ครั้งหนึ่ง เหล่าภิกษุได้พากันเข้าไปกราบทูลพระพุทธองค์ว่า เถระรูปนี้มักเรียกผู้อื่นด้วยคำเช่นนี้ พระพุทธเจ้าจึงรับสั่งให้เรียกพระปิลินทวัชชะมาเฝ้าและตรัสถามว่า จริงหรือว่าเธอเรียกภิกษุทั้งหลายด้วยคำว่าคนถ่อย พระปิลินทวัชชะกราบทูลด้วยความตรงไปตรงมาว่า จริงพระเจ้าข้าเมื่อได้ฟังเช่นนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสเล่าถึงบุพกรรมในอดีตชาติอันยาวนานของท่านให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าได้ถือโทษท่านเลย ปิลินทวัชชะหาได้มีโทสะในใจไม่ ที่แท้เป็นเพียงถ้อยคำติดปาก เพราะตลอดห้าร้อยชาติที่ผ่านมา เขาเกิดในตระกูลพราหมณ์ และคุ้นเคยกับการใช้วาจานี้มานาน การกระทบกระทั่งด้วยคำหยาบ ย่อมไม่มีแก่พระขีณาสพผู้ที่สิ้นอาสวะแล้ว แต่ความเคยชินนั้นยังคงอยู่ จากนั้นพระพุทธองค์ตรัสพระคาถาอันลึกซึ้งว่า ผู้ใดพูดถ้อยคำที่สุภาพ ไพเราะ ฟังแล้วไม่ขัดหู พูดให้เข้าใจชัด เป็นความจริง และไม่ทำให้ใครเสียใจหรือโกรธ เราเรียกคนนั้นว่า พราหมณ์ หรือผู้ประเสริฐ คำว่าพราหมณ์ในที่นี้มิใช่เพียงชนชั้นทางสังคม หากหมายถึงผู้สูงสุดในธรรม ผู้บริสุทธิ์ด้วยใจและวาจา ในการจบพระธรรมเทศนานี้ ผู้คนจำนวนมากก็บรรลุธรรมขั้นสูง ตั้งแต่โสดาบันเป็นต้นไป พระปิลินทวัชชะเถระได้รับยกย่องว่าเป็นที่รักของเทวดา เป็นผู้มีความสามารถแสดงธรรม
แก่เทพยดาทั้งหลาย
ด้วยในอดีตชาติท่านกับสหายเป็นจำนวนมาก ได้รักษาศีลปฏิบัติธรรมร่วมกัน เมื่อตายแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตัวท่านเมื่อสิ้นบุญจากสวรรค์แล้ว ก็จุติลงมาเกิดในอัตภาพนี้ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์
เหล่าเทพยดาทั้งหลาย
ผู้เป็นอดีตสหายก็พากันลงมาอาราธนาให้ท่านแสดงธรรมให้ฟัง จนทำให้ท่านเป็นที่รักใคร่
ของเทพยดา
ทั้งหลายนั่นเอง ด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้เป็นที่รักใคร่
ของเทพยดา
ท่านดำรงอายุสังขารช่วยกิจการ
พระศาสนาสมควร
แก่กาละเนลาแล้วก็ดับขันนิพพาน